สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาทอดเนื้องัวตากแห้งนะคะ <laughs> ทอดเนื้องัวตากแห้ง กินข้าวกับข้าวยามแลงค่ะ มาเด้อ กับข้าวยามแลงแซ่บๆ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว จนชั่วโมงหายไปละค่ะ มันคือสิบ่เป็นตาผ่านให้เขาแท้นอ ยูทูบนี่ ซะเฮ็ดยากกะด้อกะเดี้ยแท้ <laughs> หอมๆ ทอดเนื้องัวนะคะ เนื้องัวตากแห้ง กิโลละ 500 จ้า เซ็นเอาไว้ มีเงินจั่งไปจ่าย ผู้ขายให้ก็จะแม่นใจดี ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า สำหรับซี้นงัว ได้ซี้นงัวก็มาเฮ็ดตากแห้ง กินเช้ากินแลง แซ่บแซ่บแซ่บ กินข้าวแล้วก็สิได้กินยา พักผ่อนนะคะ กับข้าวยามแลงจ้า ทอดซี้นแห้ง ซี้นงัวตากแห้ง อร่อยอร่อยจ้า วันนี้มันบ่ทันแห้งดีนะคะ ก็เลยบ่ทันเอาออกมา วันนี้ก็พามาดูการทอดซี้นงัวนะคะ ตากแห้ง มีเท่านี้จ้า <laughs> ใหม่สิพาไปเลี้ยงงัวเอาดอกค่ะ ติดตามแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า